สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับวันนี้นะฮะ หลายรายการเลยนะครับ Denza d nine นะครับตัวนี้นะฮะโช้ค Profender ครับโช้ค Profender แล้วก็มีไฟ daylight นะครับ ไฟ daylight ข้างหน้าไฟเส้นนะครับ ไฟตัดหมอก led นะฮะอันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ สว่างมากนะตัวนี้ ไฟสูงได้นะครับ ไฟสูงได้นะฮะ มุมดีมากครับตัวนี้สว่างมากนะครับ ชิดมาใกล้ๆหน่อย แล้วก็ไฟ Daylight Sequence นะฮะ Light Sequence นะครับตัวนี้ ซ้ายขวานะครับ
ไอ้นี่ตัวติดเครื่องเลยพี่
ไฟวิ่งนะฮะ Daylight Sequence ไฟวิ่งครับแล้วก็ตามมาดูด้านในนะครับตัวนี้นะฮะ ด้านในนะครับ คันนี้มีไฟโลโก้ด้านล่างนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ แผ่นพื้นนะแผ่นพื้น แผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้น แล้วก็ scuffplate นะครับ scuffplate scuffplate นะครับ พร้อมด้วย ประตู รีโมทนะครับประตูรีโมทนะครับ ปิดเปิดนะครับ ประตูรีโมทนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอเทียมนะไฟด้านข้างนะครับไฟด้านข้าง ไฟด้านข้างนะครับตามไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะปิดแล้วก็มีไฟหรี่นะฮะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ เป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เจ็บ แล้ววันนั้นก็กดถ่ายรูปตรงนี้ด้วย ที่ถ่ายรูป แล้วก็ไฟหรี่ได้ถ่ายรูปนะ โอเค แล้วก็อีก item หนึ่งนะครับ ตัวปรับเบาะ อ่า อันนี้ก่อนนะครับอันนี้ ไฟ ไฟส่องพื้นนะครับแล้วก็ไฟส่องกระโปรงหลังนะครับ เล่นได้หลาย step นะตัวนี้นะฮะ โลโก้ Denza นะฮะ โลโก้ส่องพื้นนะครับ โลโก้ส่องพื้นก็ได้นะมีสวิตช์ปิดเปิด โลโก้ส่องพื้นนะฮะ แล้วก็ไฟส่องจริงๆก็มีนะไฟส่องนะครับผม เอาไว้ สัมภาระนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็น ปรับเบาะแถวสามนะครับ ไฟฟ้านะฮะ ปรับเบาะแถวสามไฟฟ้านะครับแล้วก็มี แผ่นพื้นไม้นะฮะอันนี้เราแยกรีวิวไว้นะครับแผ่นพื้นไม้นะครับทั้งคันนะฮะ แล้วตัวนี้ก็พับเบาะได้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้พับเบาะได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ เหมือนเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับมี ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับปรับสไลด์แถวสาม ความกว้างเพิ่มยี่สิบเซนนะเด็กนั่งได้นะครับตัวนี้ นะครับผม แล้วก็มี นี่ขาดไม่ได้นะจอเพดาน Android นะครับ ทัชสกรีนนะฮะ แรมสี่หกสี่แปด core นะครับ แรมสี่หกสี่แปด core นะครับ แผ่นไม้ พร้อมครอบรางสแตนเลสนะครับตัวนี้ นะฮะ พร้อมครอบรางสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ตัวเบาะก็ปรับได้ปกตินะฮะ โอเคครับผม ตัวนี้ก็ touch screen ได้ปรับไฟ ambient ได้นะฮะ ambient เพิ่มได้นะครับ touch screen นะฮะตัวนี้ก็ต่อ Wi-Fi เข้าแอปได้ปกติ YouTube ถ่ายรูปนะ YouTube อะไรก็เล่นได้นะฮะตัวนี้นะฮะ พร้อมด้วยรีโมท สำหรับคนแถวหลังนะครับรีโมทนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ เล่น YouTube YouTube ได้นะครับตัวนี้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ นะครับผมครบถ้วนโช้ค Profender กันโคลงมีให้ด้วยนะฮะ โช้ค Profender กันโคลงครับมีให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับอ่าอีก item นะขาดไม่ได้ครับกระจกส่องหลัง แบบ touch screen นะฮะ กระจกส่องหลังแบบ touch screen นะครับ เลนส์โซนี่นะฮะตัวนี้ บันทึกได้ บันทึกได้ขาตรงรุ่นนะครับขาตรงรุ่นนะฮะนี่กล้องหน้า นะครับผมขาตรงรุ่นเลนส์โซนี่นะครับ แล้วก็ touch screen มุมได้นะสูงต่ำ นะครับเดี๋ยวไปเปิดมุมข้างหลังดูนะครับ คิดร้องหน้าแหละ อันนี้นะฮะก็ มุมปรับได้นะครับด้านหลังนะฮะประมาณนี้นะครับ ทัดได้แล้วก็ทำสองจอได้นะฮะ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ จาก Kuruma นะครับสวัสดีครับผม